นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เตรียมขยายลงไม่ใช่ลงหรอกก็คือเป็นที่ทำโรงงานผมนี่แหละทำผลิตอุปกรณ์ปลานะครับเนื่องจากที่เดิมผมเช่าเขาแต่เราจะขยับมาเป็นสร้างเองในเนื้อที่บ้านของตัวเองเป็นโกดังเล็กๆนะเป็นโกดังเล็กๆนะครับ นะที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นด้านหน้าตัวนี้เป็นบ่อปลานะครับเราจะย้ายบ่อปลามาอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ ทำทั้งหมดนะครับตัวนี้ทำด้วยตัวเองนะครับไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างช่างให้เหมานะครับก็คือจ้างช่างในการที่จะมาช่วยเป็นลูกมือให้ผมในการสร้างโรงตัวนี้นะนี่ตัวนี้เป็นพื้นที่บ่อปลานะครับเนื้อที่ที่ผมวางไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรนะครับในการที่จะทำโรงบ่อปลานะครับก็เป็นวิธีการทำแบบบ้านๆนะครับข้อมูลต่างๆผมก็ดูใน YouTube นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทำเผื่อใครที่ต้องการประหยัดงบนะครับตัวนี้ผมตั้งงบไว้แค่ สามแสน บาท นะสำหรับในการสร้างพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตร สามแสน บาทที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นตัวนี้คือผมจะใช้แมคโครในการขุดนะครับเราก็ต้องอวัด mark ก่อนนะครับวิธีการวัดก็คือขึงเสาต่างๆแล้วก็ใช้ปูนนะครับปูนขาวในการเทเพื่อให้แมคโครขุดทำเป็นร่องก่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาวัดเพื่อดึงเอ็นอีกทีหนึ่งนี่คือขั้นตอนแรกของผมนะครับที่ผมดู ดูจากเขามานี่แหละนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยก่อสร้างเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็คืออยากจะทำเองนะครับประหยัดงบนะเพราะว่ามีงบในการสร้างแค่ สามแสน บาทในเนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรนะครับเนื้อที่ใช้สอยทั้งหมดนี่นะครับเราจะให้แมคโครมาขุดนะนี่เราได้ mark เส้นไว้แล้ว mark ตำแหน่งในการขุดของแมคโครไว้แล้วนะครับ นะทั้งหมดฝั่งนี้จะเป็นห้าเสานะครับแล้วก็ฝั่งแนวนี้จะเป็นสี่เสาเดี๋ยวพอแมคโครขุดต่างๆแล้วก็จะมาขึงดึงเอ็นเพื่อวัดจุดลงเสาอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการทำต่างๆเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูนะครับลงคลิปให้ดูว่าทำอย่างไรบ้างในงบแค่ สามแสน บาทเดี๋ยวจะมี อี พี หนึ่งจนถึงน่าจะ อี พี สิบแหละทำไปเรื่อยๆทำเองเรื่อยๆแล้วก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำแบบว่างบตัวเองจำกัดเนี่ยก็สามารถดูคลิปผมเป็นพื้นฐานได้เลยนี่คือการทำโรงเรือนด้วยตัวเองนะครับโดยใช้งบแค่ สามแสน บาทเท่านั้นในเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรนะครับแล้วก็มีบ่อปลาอีก บ่อปลาผมยังไม่ได้วัดเลยว่าใช้ขนาดเท่าไหร่กี่ตันนะผมวัดเบื้องต้นเฉยๆในพื้นที่ว่างนะแต่ยังไม่ได้วัดไม่ได้คำนวณให้ นะครับมีบ่อปลาแล้วก็มีโกดังนะแล้วก็มีห้อง สำหรับน้องๆทีมงานนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ให้สองห้องนะครับตอนนี้แมคโครก็ได้มาขุดหลุมแล้วนะครับ การขุดหลุมตัวนี้ผมขุดลึกลงไปเจ็ดสิบเซนติเมตรหลุมไหนที่มีความสูงหน่อยเนี่ยผมดึงตลับน้ำดึงสายยางวัดน้ำไว้เนี่ยนะครับหลุมนั้นก็จะขุดลึกหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเทปูนใต้หลุมนะครับให้จับระดับพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะต้องดึงเอ็นก่อนนะครับแล้วก็จับระดับแล้วก็เทปูนอีกทีนึงตอนนี้ก็ให้แมคโครมาขุดอันนี้คือเพื่อลดพลังงานคนนะครับถ้าเกิดเราใช้คนขุดเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเหนื่อยและใช้เวลาหลายวัน นะครับเราจ้างแมคโครเลยจบกว่านะครับขุดแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหลุมอีกทีนึงที่ท่านผู้ชมแมคโครกำลังขุดขุดไวด้วยนะครับแล้วก็สวยด้วยแล้วก็แต่งหลุมนิดหน่อยใช้ได้เลยนะครับ นี่คือเป็นขั้นตอนของการใช้แมคโครขุดตรงนี้ก็เป็นส่วนของบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่อปลาคาร์ฟตัวนี้มีความลึก หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับเราให้เขาขุด หนึ่งจุดสาม นะครับเดี๋ยวเราไว้เทพื้นอีกประมาณ สิบ เซนนะครับโดยคร่าวๆประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับความยาวประมาณห้าเมตรกว่านะครับแล้วก็ความกว้างประมาณเกือบสามเมตรเพราะว่าเราจะต้องย้ายปลาคาร์ฟจากที่เดิมมาที่นี่ด้วยนะฮะปลาคาร์ฟหลายตัวเลยปลาคาร์ฟกับปลาแรด เป็นส่วนของบ่อปลาคาร์ฟ ตอนนี้หลุมก็ขุดครบทุกหลุมแล้วนะครับทั้งหมดยี่สิบเสาเราขุดความลึกไปเจ็ดสิบเซนนะครับ ขุดความลึกเจ็ดสิบเซนแล้วเดี๋ยวเราต้องเทพื้นก่อนที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นน้องๆทำอยู่ตอนนี้คือตัวนี้เป็นการปัก ปักเสานะครับเพื่อหาระดับของ ของอ่าของเสาปูน นะครับเราทำการปักเสาเพื่อตั้งเอ็นนะครับในการหาระดับของเสาปูนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ วัดระดับน้ำนะครับ วัดสายยางนะครับ ให้เท่ากันทุกเสา หลังจากนั้นก็ หาค่านะครับในการขึงเอ็นนะครับ ขึงเอ็นทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ได้ระยะของเสา ทั้งหมดยี่สิบเสา นะครับนี่ก็เป็นวิชา ความรู้จาก YouTube ทั้งนั้นเลยซึ่งผมได้ศึกษามาในช่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วได้มาทดลองทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากทำเองนะครับใช้งบประหยัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสามารถดู YouTube ดู Google ให้ความรู้ได้ทุกอย่างนะครับดูแล้วก็สามารถนำมาใช้ด้วยตัวเองเลยนะครับทุกอย่างแต่ว่าเราต้องมีความสนใจในการเรียนรู้ด้วยนะครับทุกอย่าง เวลาที่ YouTube เขาจะสอนเขาจะบอก เราทุกอย่างแหละแต่ว่าเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับบางทีภาษาช่างเขาอาจจะง่ายของเขาแต่ว่าเราอาจจะทำเอ๊ะทำไมดูยากจังแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจบางจุด เข้าใจทุกจุดพวกนี้มันก็จะง่ายสำหรับเรานะครับนี่ผมก็ได้ดู YouTube แล้วก็มาทำตามเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังตั้งเสา นะครับหัวมุมจะตั้งสามเสานะครับ แล้วก็ไล่ไปจะตั้งสองเสาแล้วเดี๋ยวเราจะขึงเอ็นขึงเอ็นเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตารางนะครับขึงเอ็นเป็นตารางเลยนะครับแล้วเราก็จะได้ระดับ ของระดับของเสาแล้วก็ได้แนวของเสาทั้งหมด นะครับนี่เป็นวิธีแบบ ใน YouTube ล้วนๆเลยผมบอกได้เลยว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นช่างนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ออกแบบโกดังของตัวเองด้วยการดู YouTube นะครับช่องพี่ๆทั้งหลายนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้ในช่องของตัวเองนะครับก็สามารถดูเป็นแนวทางได้ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะใส่ไม้นะครับไม้หน้าสามไม้ที่เลือกใช้จะต้องเป็นแนวตรงนะครับแล้วก็วัดระดับน้ำนะใช้สายยางวัดระดับน้ำทุกเสาเลยนะครับยึด ยึดเสาต้นนี้เป็นต้นต้นหลักนะครับหลังจากนั้น เราก็ใช้ mark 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 ทุกเสาเลย นะครับพอ mark ทุกเสาปุ๊บทีนี้เราก็จะได้ค่าความสูงเท่ากันหมดหลังจากนั้นเราก็จะต้องใช้ไม้หน้าสามนะครับหาแนวที่แบบตรงๆนะครับ ในการที่จะยึดติดกับไม้ นะครับเราก็จะได้แนวของเส้นเอ็นละ นะอันนี้คือได้ได้ความสูงละได้ความสูงของเส้นเอ็นละหลังจากที่เรา อ่ายึดไม้เสร็จนะครับยึดไม้เสร็จเนี่ยเราก็ต้อง ใช้สายยางวัดน้ำอีกทีนึงนะครับวัดน้ำว่าเท่ากันหมดทุกตัวหรือยังอันนี้เราวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ เท่ากันหมดทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้อง มาขึงเอ็นนะครับดึงเอ็นโดยการที่จะวัดให้ระดับความสูงตอนนี้คือเท่ากันแล้วไม้เท่ากันแล้วแล้วก็ดึงเอ็นก็เพื่อ ที่จะหาค่าของ จุดลงเสานะครับนะกึ่งกลางในการลงเสาอ่าไม่ได้กึ่งกลางแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวัดค่าในการที่จะเทปูนอีกทีหนึ่งนะครับเราจะต้องมีตอกตรงกลางเพื่อเทปูนนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะเทปูนเท่าไหร่หลุมนี้เท่าไหร่หลุมนี้เท่าไหร่ หลุมนู้นเท่าไหร่นะครับแต่ละหลุมเทปูนไม่เท่ากันจริงผมก่อสร้างไม่เป็นนะแต่ว่าผมก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้ทุกท่านนะครับใครที่อยากสร้างด้วยงบน้อยนะครับเนี่ยงบ สามแสน ของผม เนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรนะครับในการที่จะเป็นตัวเนื้อที่ใช้สอยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางเมตรแล้วก็บ่อปลาตรงนู้นอีกนะบ่อปลาสิบกว่าตันนะครับแล้วก็พื้นที่ในการทำห้องเมื่อพักอาศัยสองห้อง ผมตั้งงบไว้แค่ สามแสน นะครับอ่ะจบขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นกันต่อครับนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นการดึงเอ็นนะครับเมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยนะเราวัดสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรได้ตำแหน่งได้ระยะความสูงเรียบร้อยแล้วก็เป็นการดึงเอ็น ดึงเอ็นเพื่อ เตรียมจัดตำแหน่งของเสา คือแบบไม่เคยก่อสร้างอะครับ <laughs> แต่ก็ได้มาทำแล้วดูแต่งชุดกันดารมากอะก้าวดึงไป เองเองจับอันนี้ด้วยพี่ดึง เนี่ยปุ้ยถ่ายเขาดูตะปูน่ะตอก ตะปูแล้วก็ตำแหน่งอย่าสะดุดเอ็นนะเอง แล้วก็พี่ก็ดึงไปนู่น ถูกผิดไม่รู้อ่ะ
ขอให้ได้ทำไปก่อนเนี่ย
ช่างไหนสอนไม่รู้ อันนี้แบบมีสาระนะนี่คือดึงเอ้ยหนึ่งช้าๆไป
ทางนี้พัน ช้าๆหน่อย
ไปดิ ไป
ไปไหนอ่ะ
จะไปไหนก็ไป เอาตึงเปี้ยๆเลย จัดให้แบบตึงเปี้ยๆเลย
ตึงเปียๆต้องขมวดปมตั้งแต่ตรงเนี้ย
อืม
หนึ่งหนึ่งเออ <laughs> หนึ่งเมตร
นี่นะ
อ้าวนี่ไง
หย่อนไหมดูนี่ก้มนี้ตกท้องช้างเปล่า
ไม่น่าจะตกหรอกเพราะว่าเส้นนี้ก็หนุนอยู่แล้ว
จะตกได้ไงเองไม่ได้อยู่บนหลังช้างไงฮะ ไป
แล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่เคยตกหลุมมาล่ะ
<laughs>
เอานี่มาเลย เอาเอ็นมา
ก็น่าตรงเท้าพี่น่ะ
ไม่ใช่มันหมดแล้ว
นั่นนั่นน่นน่น น่น
นี่เองตัดเป็นเป็นม้วนเหรอ
ใช่
เส้นเดียวเอง
อันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่หลุมรัก
อีกเส้นเดียวเอง
มันต้องถ่ายตอนพี่ต้นเดินตกหลุมอ่ะ ถึงจะฮา
มีอยู่เนี่ยเกือบตกหลุมนู้นแหละแต่ไม่ถ่ายไม่ทัน
<laughs> ตกหลุมไหนหลุมขี้อ่ะ
วัดยังไง
ผูกปมด้วยผูกปมดิผูกปม หมดยังอ่ะ ทีนี้เองดูเอ็นทุกเส้นนะว่ามันแตะกันหรือเปล่าหรือมีตัวไหนลอย แต่ละวัดมันเป๊ะแล้วล่ะมันไม่มีปัญหา นี่พอดีเหรอ
อันนี้กำลังทำอะไรคะ
แสดงว่าตัวนั้นต่ำมาดิ วัดวัดน้ำวัดน้ำ เช็คเสา
วันละ เช็คใช่ไหม เช็คอันไหนที่ว่ามันไม่เท่ากันใช่ไหม
อันไหนที่มันมีระลงไม่เท่า โอเค
อุ้ย น้ำ
ไป
อันไหนสูง
อันนี้ต่ำกว่าหน่อย ไอเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นหน่อย ก็ขึ้น
พี่ก็เอาเอ็นขึ้นนี่เออ
เออ ไม่ต้องไปจับเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ตั้งใหญ่มาเองอ่ะ
จบจบ
ขอค้อนหน่อยอันนี้เอาลงนิดนึงเอาลงสองมิล
จบจากงานนี้นี่มีแนวโน้มว่าจะรับเหมาที่ไหนไหม
ขอค้อนปอนหน่อย รับเหมาก่อสร้างครับทั่วราชอาณาจักรเลย
รับเหมาก่อสร้าง
ทำคนเดียวครับ
เอามันเอามันทุกอย่าง
ลูกน้องไม่เอาครับ
ประกาศอ่าประกาศรับสมัครลูกน้องไว้ตอนตั้งแต่ตอนนี้เลย
อืม
ใครสนใจ
เดียวเลย
ออนปอน
ใครสนใจเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์
เอาลงสักสองมิล เคาะสองที
พอไม้นั้นลงใช่ไหม
อืม ยืนเท่เลยดูแต่งตัวสภาพ
ดูชุด ชุดช่างก็รู้แล้ว
อายเขาว่ะปุ้ย
อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้ อ่าวัดระดับพื้นเสาครับ ปกติเขาใช้ไม้กันแต่เราถนัดงานท่อเราเลยใช้ท่อ ลงไหมล่ะ เองเอาตัวสั้นมาต่อกันดีแล้ว เอาตัวสั้นมาต่อ
แน่นแน่นมาก
เออดินนี่มันแน่น
ข้างหลังข้างล่างดินข้างล่างแน่น
เอาตัวสั้นมาต่อ เอาต่อกัน อันนี้แบบว่าเป็นการก่อสร้างที่แบบชิวๆมากอะทำวันละนิดวันละหน่อย
เราจ้างช่างช่างระดับ
เลยไปอีก
ช่างเถอะ
ไม่เลย
นี่อันนี้ตอกนำไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทปูน
หนึ่งเซน อ่าเจ็ดเซนเอ้ยเจ็ดมิลเจ็ดมิล สามมิล แม้แต่มิลหนึ่งก็ไม่ได้นะบอกให้ ครึ่งมิล อ่า ครึ่งมิลก็เอาอ่ะ เป๊ะไป
ไป
ครึ่งมิลก็เอาบอกได้เลย
อ่าอ่า ก็ทำทำแบบนี้ทุกหลุมเลย
ไปแบบนี้
พี่วัดมาก่อนเลยเนี่ยเหลือเยอะเหลือน้อยเดี๋ยวเอาท่อวัดเลยทิ่มเลยเหลือแค่ไหน
ครึ่งมิลก็เอาอ่ะบอกได้เลย โอ้ยนี่เหลือประมาณยี่เหลือประมาณยี่สิบเซน
ไหนโอ้โห
อันนี้เหลือยี่สิบเซนเอาท่อสามสิบเซนมา เองเอาที่ตัดมาเลยไปไฟเบอร์ไปได้ง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้เอาตรงนี้ อ่าตรงนี้หน่อยกลางกลางหลุมหน่อย
ช่าง
แมคโครขุดไม่กลางอ่ะมันก็เลยได้แบบนี้แหละ
ช่างคนอื่นเขาใช้ดิ่งกันนะคะ
ดีใช่ไหม
สิบเซน
ช่างอันนี้ใช้แบบชช่างบ้านเราใช้ตลับเมตรดิ่งเอา
เฮ้ยคนหนึ่งเขาใช้ตลับเมตรเหมือนกันดิ่งเขาดิ่งเสานู่น
อ๋อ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 อันนี้อันนี้เราเทปูนทำฐาน
อ่ะไปหกเซน
ฐานเสา
ฐานเสาเขาตลับเมตรทั้งนั้นอ่ะไปอีกไปอีกอีกเยอะ อีกเยอะเนี่ยดูแนวดูแนวตลับเมตรพี่เนี่ย ไปอีก โอเคพอกัน
มันงอนะพี่
ไม่ไม่ หนึ่งเซน หนึ่งเซน อืมโอเค พอดีเลย แป๊บนึงนะใส่ไป เอาหมวกรุด โอเค มา
เสร็จจากงานนี้ทีนี้คอก็เอียงกันไปหมดเลย
ทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วช่างช่างจำเป็น
แม่อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้พออ่ะอันนี้รู้แล้วรู้แล้วว่าว่าวัดระดับพื้นอ่ะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทุกหลุม
อ่ะ ตอนนี้ก็ปัก เสานะครับปัก อ่าปักตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวรอบต่อไปก็เป็นการเทปูนนะครับ ทุกเสาตอนนี้ได้ตำแหน่งความสูงหมดแล้ว เดี๋ยวก็เป็นการเทปูนนะครับทุกเสาเลยตอนนี้ ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการขุดหลุมแล้วก็ตั้งพื้นเสานะตั้งพื้นที่จะเทปูนนะครับแล้วก็ดึงเอ็นนะครับตั้ง mark ต่างๆเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปการลงเสาเข็มนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูสำหรับใครที่มือใหม่เหมือนผมนะสามารถดูใน YouTube แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเองได้เดี๋ยวเราจะอัปเดตวิธีการทำตัวนี้เรื่อยๆเดี๋ยวผมสรุปค่าใช้จ่ายให้ดูคลิปหน้าสรุปค่าใช้จ่ายเบื้องต้นก่อนว่าเสาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปค่าใช้จ่ายเรื่องของเหล็กเรื่องของอะไรต่างๆคนงานด้วยนะครับดูว่างบ สามแสน จะพอไหมนะนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ